อยากได้อยากได้อยากได้
ไอ้อย่างบอเดียวนี่กะ
อยากได้อยากได้
แม่ป้า เดี๋ยวเอาทำก่อน เดี๋ยว สวัสดีครับ คือตอนนี้มันผม
ยิบ เออขอ
อยากได้
ผมมันก็ยิบกว้าง
ยิบทิ้งไป ย่านขอจะเมาน่ะทิ้งมาเลยเนี่ย
เนั่นแหละ
ทิ้งมาเลยเนี่ย
มันจะสามารถอันนี้ไหมครับก็ มันจะเลื่อน
10 บาทอะเจ้า
บาท
นี่ก็เอามา
บาท แล้ว
แล้วก็มาปุ๋ยน้ำเนี่ย
ไปไหนทีให้สะอาด
ปุ๋ยล้างมันสะอาดเรียบร้อยแล้วก็ เอาขึ้นมาแล้วก็ บีบเนี่ยนี่เขาบีบวิธีบีบนี่บีบไม่ได้เตี๋ยวเพราะมันจะตายต้องทำแบบสถานวิธีนี่บีบแบบนี้นะ
อ่า อ่าครับ
บีบมันสลัดน้ำมันเสด็จน้ำหมดเลย แล้วก็เอาไปห่อ ทีนี้ก็เป็นเราจะได้เขาล้างสะอาดแล้วบ่ได้นี่ละ บ่ได้ไปล้างเห็นมั้ยเขาล้างนะ
อ่าครับ
ถ้ามีเป็นอันนี้มันเป็นหุ่นที่ว่านี่ยังมีจังหน้าเนี่ยที่ว่า มันอยู่ในบ่อแล้วมันต้องมีแค่นั้น นี่ก็ต้องท่าเขามาเขาก็ทำให้ไอ้ขยะไอ้ห่ออย่างแบบเนี้ย
อ๋อถ้าลงน้ำปุ๊บมันจะคล้ายตัวเลยเนาะคล้ายหนังเกา
คล้ายกัน
เส้นหนังเกาค่ะ ของเอ็กกิ้วค่ะนะ เอ็กกิ้วก่อน
เอกมั่วนะเนี่ย
กิ้วเดี๋ยวไปให้สาธิตไปพอ เอามาปั้นเปิดพอ ไปกิ้วไปที่ให้มันบอดบางมันบาง
เจ้า นี่แม่ที่มั่ว
เอกมากก่อน
เข้าน้ำล้างมือแล้ว
มาแหละ
นี่แม่ป้าอัน
มาน้ำมาละ
เอก
แม่ป้านี่พร้อมที่จะปั้นได้แต่
อย่างเจ้าท่าเขาซื้อนี่กับปั้นแล้วยัง อันนี้ต้องมาเอา
อ๋อต้องรอเขามาซื้อนะครับ
ต้องลากไปก่อน
คุยหน้าไปแบบนี้ก่อน
ถ้าเขาโบมาซื้อนี่เขาก็บปั้นได้อีกครับ
แก่ไว้
เจ้า
ถ้ามันเกิดมาแล้วก็ไปเทปบอกคือเก่า
ถ้ามันเคินแรงกับไปเทไว้คุยบอ
พอมีเนี่ยเทปบอกคือเก่า ข้างปูข้างหอย
อย่าขายงานเนี่ยอันตราย
ข้างหน้าตัว แล้วก็โดนโทรถามว่าเป็นเรื่อง
เอามาใส่นี่
มุกอาจารย์นี่กันนะ
ลานวันนี้เป็นยาวคนละก้อนสองก้อนไปปอง
กี้กิ้วให้มันมาป้อ